เลย
ต้องเก่งฉลาดแม่น
คน ก็ ติดตามกันใหญ่เลยผมก็ติดตามไปเหมือนผมก็ เข้าไปวิกิมีเดียเลยเช็ค
ค่ะ
เธอเฮ้ยไม่ได้จบธรรมศาสตร์เว้ยเฮ้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้จบรามคำแหงด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วจบที่ไหนล่ะ
อ้าว เอาเฮ้ยจบมหาวิทยาลัยที่ไม่ต้องเอนทานอ่ะ เด้ เอาตามไปดูอีก
แถวบางเขนป่ะ
ค่ะ
แล้วไม่บอกไม่พูดจะไปว่าครับเพราะว่า
หรืออยู่แถวแถวบ้านเราเนี่ย
ถึงเป็น เอกชนก็ถึงเอกชนก็สอนนิติศาสตร์ได้แหมไม่ว่ากัน
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็ตามไปดูไม่ใช่เขาขี้ไก่นะเขาไม่ขี้ไก่นะ
ค่ะแล้วเขาเป็นยังไงคะ
เขาก็เอนทานได้เหมือนกัน
ค่ะ
เอนทานได้คณะวรรณศาสตร์ ทำ วรรณศาสตร์เกษตรศาสตร์เข้ายากนะ
เพราะ
อ๋อ
ก็ ครับ คะแนนสูง
ที่เขามีเพลงประจำคณะเขาอ่ะนกน้อยและไร่ส้มเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเรียนไม่จบเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ทนต่อระบบโสตัสขอ
ของเกษตรไม่ได้
งเกษตรไม่ได้
ค่ะ
ลาออก ก็มาเรียนนี่แน่
อ๋อยังไม่ไปยิงจระเข้
โอ้ พุทโธแล้วจะเป็นไงพอเสร็จแล้ว
ค่ะ
พอมาอ้างว่าเป็นนิติศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งทุกคนก็พึงเพลิดหมดเฮ้ยทำไมนิติศาสตร์เรียนแล้วมันตีความกฎหมายไม่ได้อย่างนี้ล่ะเว้ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
นี่ก็ไปกันใหญ่สิครับเนี่ยนี่ก็คือเหตุผลเนี่ยวันหนึ่งนะพอล้างหน้าล้างตามองเห็นเงาในกระจกก็ต้องบอกมึงทำไมเลวอย่างนี้วะนะจงชี้หน้ากระจกเลยนะ
ค่ะ
มึงทำไมเลวอย่างนี้วะไอ้กระจกมันก็ชี้กลับมึงทำไมเลวอย่างนี้วะ
ก็คนสองนั่นนั่นแหละ
โอ้เรานึกได้เอาก็กูนั่นเองว่าอย่างนี้ครับในเว็บไซต์เขาถึงเขียนสะท้อนไปซ้อนท้อนมากล้องไปหมดนะ
ค่ะ
เนี่ยผมก็เห็นใจนะ
อืม ค่ะ
คือในฐานะเราเป็นหมอเนี่ยนะหมอป้องป่วยหมอไทยเนี่ยนะ ถ้าคนเครียดอย่างเงี้ย มันเป็นมะเร็งใจก่อนนะ
ค่ะ
เป็นมะเร็งใจก่อน
เป็นมะเร็งใจ
พอมันมะเร็งใจปุ๊บทุกข์มันก็เกิดความเครียดมาเพิ่มปุ๊บมันก็เป็นมะเร็งกายเลยทีเนี้ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาคนทุกข์เนี่ยนะฮะ
เนาะ ครับ
น้ำเลี้ยงหัวใจนั้นจะมีสีดำแล้วน้ำเลี้ยงสีหัวใจที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะมีผลเป็นการสร้างกรด และสร้างด่างในร่างกายอย่างผิดปกติ เมื่อผิดปกติแล้วในการแบ่งเซลล์เนี่ยมันจะผิดปกติ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเกิดไอ้มะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นมา
ใช่
เนี่ยมันจะเริ่มจากน้ำเลี้ยงหัวใจเพราะน้ำเลี้ยงหัวใจเนี่ยมีขนาดเท่ากับซองมือของเจ้าของหัวใจ
อื ม ค่ะ
น้ำจะมีสีตามอารมณ์ของเจ้าของหัวใจ
อื
นี่คือ
ม
นักปฏิบัติเนี่ยจะรู้เลยว่าวันนี้จิตเราเป็นยังไงจิตเราพยาบาทไหมจิตเราอาฆาตไหมจิตเราหมองหม่นไหมหรือจิตเราเบิกบานเนี่ยน้ำเลี้ยงหัวใจจะบอก
อย่างนี้นะ
ค่ะ
นะครับ
เอาบุญเนาะพรุ่งนี้เช้าตื่นส่องหน้าในกระจกนะแล้วก็บอกคนในรูปอ่ะบอกเฮ้ย
นะ
เองใจเย็นๆข้าจะกลับตัวเป็นคนดีแล้ว
อ๋อจะช่วยได้เหรอคะอาจารย์หมอทัน
แล้วในกระจกเขาก็จะบอกกลับ เองจะเป็นคนดีละแล้วทำยังไง
อืม อืม นั่นน่ะสิ
ลาออกเลยไอ้ที่เขาให้ลาออก
อ๋อ
ไม่ทำละ
แล้วเงินที่รับมาเล่นบทละครเอาไว้ล่ะคะ
เพื่อน เลิกแล้วให้เลิกไง
อืมแล้วก็ต้องคืนเงินเขาสิ
ฮะ ก็เฮ้ยไม่ต้องคืนเงินไม่ต้องคืน
ไม่ต้องเหรอคะอ้าว
เขาเราบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รับเงินเขามา
ใช้หมดแล้วครับ
รับแสดงแล้วอะ
พูดนะเฉยแต่เฉยใช้หมดแล้วครับ
อ๋อเนียน
เนียนเนียนเลยเนียนเนียนเลยใช้หมดแล้วครับแล้วเขาไม่กล้าทวงหรอก
ๆทำไมอะคะ
เพราะว่าเขาทวงถ้าทวงผมจะบอกว่าท่านจ้างผมนะ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
อื ม
นะ
สัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรม
แล้ วถ้ายังเครียดก็มาหา
ค่ะ
ครับ
สุวัฒน์แพทย์แผนไทยนี่นะหมอสุวัฒน์จัดการให้
ค่ะ อืมไปดีท็อก
เนาะ ไม่
เอาของเสียออกไป
คนนี้ต้องดีท็อกพิเศษ
ค่ะ เรื่องของคุณธาริศยังไม่จบเท่านั้นนะคะ
ครับ
พอวันที่ อดีตนายกไปพิมพ์ลายนิ้วมือก็มีภาพหลุดออกมา
ครับ ครับ
ตามโลกโซเชียลก็มีการใช่มีการตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่า
Network
เอ๊ะมันจะไปบังเอิญหลุดออกมาได้ยังไงในเมื่อมันเป็นที่ที่มันเป็นการส่วนตัว
ครับ
บุคคลที่จะอยู่ในนั้นก็ต้องเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในนั้นเท่านั้น ไม่ได้จะไปมีสื่อไปมีใครคนนอกที่จะไปแอบถ่ายรูปมาได้อาจารย์หมอมีความเห็นยังไงคะแต่ว่าท่านธาริศเนี่ยท่านก็ยังไม่ได้ยืนยันแต่ท่านก็น่ารักนะคะท่านก็ออกมาตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว
หมายตอนนี้เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้แล้ว
ค่ะ
เนื่องจากพรรคการเมืองเก่าแก่เป็นพรรคการเมืองที่มีเกียรติ
ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้กรองคนที่ติดตามอดีตนายกและอดีต รองนายกเข้าไป
รองนายก
พวกนี้เข้าไปเห็นเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายตั้งเยอะแยะ
อืม อ๋อ
ก็อาจจะเป็นคนพวกนี้แหละอาจจะ เป็นคนเอารูป อดีตนายกพิมพ์มือแล้วไปใส่ใน
ค่ะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
ค่ะในโซเชียลเน็ตเวิร์กอื
ก็แปลว่ากำลังจะบอกว่าในพรรคการเมืองเก่าแก่พวกที่ติดตามเป็นวอลเปเปอร์อดีตนายกอ่ะ
ม ค่ะ
เป็นคนหักหลัง อดีตนายก
ครับ
อืม
ครับ
ถ่ายรูปนี้แล้วส่งไปเอง
ครับ
อืม
ผมมอง
ผมบอกต่อนะ
ครับครับ
ค่ะ
ท่านธาริศไม่ได้อ่านต่อ
ว่า
ว่าพวกนั้นเขาถ่ายจริง
ค่ะ
เขาถ่าย ตำรวจผมขาวเป็นคนถ่ายรูปนี้เขาถ่ายรูปนี้ได้ด้วย
เอาเขามีด้วยเหรอคะ
โอ้ท่านธาริศ
อ๋อ ท่านก็ไม่ทราบข้อมูลมั้งคะอาจารย์หมอ
เนี่ยก็คือเหตุผมจะเรียนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผมเห็นด้วย ว่า ใครที่จะมาเป็นตำรวจเนี่ยนะอาจจะรับจาก ฝ่ายนิติศาสตร์มาเพื่อจะเป็นเจ้าพนักงานทำหน้าที่ เขาเรียกอะไรนะสอบสวนใช่ไหม
อืม
สอบสวนไม่ใช่สืบสวน สืบสวนก็ต้องไปเรียน ในร้อยสัมภาระ
ค่ะ
เพราะว่าต้องตามจับผู้ร้ายต้องยิงปืนแม่นด้วยใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คือเอาแง่กฎหมาย
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะไอเนี่ยเป็นวิธีสอบสวนแล้ว
อืม
สืบสวนไม่ใช่สืบสวนคือตำรวจเท่านั้นนะถึงจะรู้ว่าไอ้พฤติกรรมที่ถ่ายรูปเนี่ยมันพวกไหน
สืบสวน ค่ะ
แต่เผอิญก็เกิดคำพูดที่ผมพูดเนี่ย
อืม
กูจะจับกูได้ยังไงแล้ว
อ๋อ
ก็เพื่อนถ่ายเองอ่ะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนก็ตั้งกรรมการหาคนจับไอ้คนนี้ก็มากระซิบ
อืมหาคนถ่ายอ่ะ
ท่านผมเป็นคนถ่ายเองแล้วผมจะจับผมได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
โอ้ภาษาชาวบ้านบอกแล้วกูจะจับกูทำไมล่ะเว้ย
นั่นน่ะสิ
นะท่านธาริศ ตั้งอีก100กรรมการก็หาคนไม่ได้
ก็หาไม่เจอจับไม่ได้
เพราะกรรมการทำเอง
ค่ะ
คือผมมีประเด็นอย่างนี้ ผมถามว่าการที่ไปถ่ายรูปผู้ต้องหาก็ดี
ค่ะ
นะฮะ คุณจะอ้างอะไรก็ไม่รู้แหละนะฮะผมถามว่าคุณน่ะถ่าย
อืม
ครับ
คุณใช้สิทธิ์อะไรถ่าย
ค่ะ
พอเราพูดในมิติของสิทธิเสรีภาพเนี่ยนะฮะ
ผมไม่ได้ถ่าย
นี่เนี่ยไม่ผมถามไอ้ตำรวจเนี่ยมึงถ่ายกันเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
ค่ะ
มันไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายอ้าวแต่มันมีตัวคนถ่าย
ไอคนถ่ายคนนี้แหละคนเนี้ย
เวลาไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีการบันทึกภาพ
อืม
แต่เวลาชาวบ้านไปถ่ายคุณไม่ให้ถ่าย
ค่ะ
ขณะที่คุณบันทึกภาพเนี่ยในเรื่องสิทธิเสรีภาพคุณล่วงละเมิดสิทธิเขา
อื
คุณจำได้ว่าปัจจุบันมีรองนายกคนหนึ่งอะนะครับที่คดีไอ้ปื๊ดอะ
ม ค่ะ
เขายังไม่ให้ถ่ายเลยเขาไม่ให้แถลงข่าวเพราะเขาอ้างสิทธิ์ไง
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมตอนนี้คุณออกมาปกป้องกันเหลือเกินคุณไปละเมิดสิทธิ์เขาหรือเปล่า
อ่ะเสื้อแดง สมมติมีเสื้อแดงบอกว่าแล้วทำไมไก่แค่มีรูปพิมพ์ลายนิ้วมือทำไมมันต้องเป็นเรื่องเป็นราวต้องเอามาพูดถึงกันจัง
ครับ ครับ
ทำไมคะ
ครับก็ได้ไงคุณ
อืม
ถึงเวลาแล้วอะ เขาให้ดูกระบวนการว่าคุณเนี่ยเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ค่ะ
คุณมีสองมาตรฐานหรือเปล่าอย่างที่มันพูดกันน่ะ ใช่ไหมฮะ
ทำไมคนหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะห้ามแถลงข่าวห้ามถ่ายรูปห้ามอะไรก็ได้แต่อีกคนหนึ่ง
ครับ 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 อีกคนหนึ่งทำได้
ค่ะ
คุณใช้สองมาตรฐานหรือเปล่า
ผมจะบอกให้เสื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
เวลาทำอะไรเนี่ย จริงๆเลยที่เขาวาด คอคนแล้วก็มีฟางมีอะไรเนี่ยมันเนี่ยถามอย่างเงี้ยถามไม่ได้หรอก
<laughs> ค่ะ
ลองนึกภาพนะ
อืม
คือเสื้อแดงอาจจะไม่ได้ไปลงพักพิมพ์มืออะไรหรอก
ค่ะ
นะ เสื้อแดงลองนึกดูนะวันหนึ่งที่เข้าไปลงรับจำนำ
ค่ะ
แล้วพิมพ์มือ
อืม
เพื่อจะเอาตังค์มาใช้ชั่วคราว
ค่ะเอาของไปจำนำ
ตอนระหว่างพิมพ์มือเนี่ย ถ้าเกิดเขาถ่ายรูปตัวเองอ่ะแล้วเขาไปลง
ค่ะ
network อ่ะ
ว่าตัวเองนะเอาของไปจำนำ
เองเป็นคนมีเครดิตมากเลยมีของยัง
จะรู้สึกอย่างไร
ครับ
เอาของไปจำนำได้
ครับ
อืม
แล้วแต่เองจะยอมไหมล่ะเนี่ย
อืมจะยินดีไหม
จะยินดีไหม
อืม
ฮะ
ค่ะ
รู้จักไหมอย่างนี้เขาเรียกละเมิดสิทธิ์
อืม
ตอนที่พิมพ์มือนี่ครับ
ค่ะ
เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน ที่จะเก็บพยานหลักฐานไว้เพื่อจะได้ใช้ประกอบว่าเป็นตัวผู้กระทำความผิด ตรงนี้ใช้ได้แต่ตอนที่คุณไปถ่ายรูปเขา
ค่ะ
จะถ่ายเก็บไว้ก็ดีจะถ่ายแล้วไปเผยแพร่ก็ดีตรงนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเก็บหรือ
ครับผม
จะเผยแพร่
ครับผม ฉะนั้นผมถึงว่าประเด็นในเรื่องการพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยคือถ้าเรามองว่ามันเป็นมาตรฐานสากลในกระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณมุ่งประสงค์จะไปประจานเขา ผมถามว่า ระบบการพิมพ์นิ้วมือปัจจุบันเนี่ย
อืม
คุณไม่ได้ออกและไม่ได้แก้กฎหมาย ในกรณีที่เขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหรือศาลมีคำพิพากษาว่าการกระทำของเขาเนี่ยเป็นความผิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในระบบการทำลายลายนิ้วมือในระบบทะเบียนประวัติอาชญากรรมเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่มีการทำลายทุกวันนี้ทางตำรวจเขาบอกเขาอยากทำลายใจจะขาดในกรณีที่ ฟ้องผิดตัวมั่งไม่มีพยานหลักฐานมั่งแต่ไม่มีกฎหมายให้ทำไง
อื ม ค่ะ
ตรงนี้เป็นการละเมิดชัดๆเลยแต่โอเคคุณเก็บนะไม่ว่ากัน
ค่ะ
แต่เก็บแล้วห้ามรั่วไหลออกมาห้ามมานำมาใช้ในการประจาน
อืม
ผมบอกว่าผมนะ วันนี้ถ้าใครไปถ่ายตอนคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพ ปั๊มลายมือนะฮะ
ค่ะ
แล้วเอามาเผยแพร่นะฮะผมถือเป็นการหมิ่นประมาท
อืม ค่ะ
เป็นการใส่ความเขา
ท่านมองว่า การเผยแพร่
เพื่อทำให้เขาเสียหายอย่างน้อยก็ฟ้องแพ่งได้
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยก็ฟ้องแพ่งได้ถามว่าเขาจะเอากันไหม
ค่ะ
ตรงนี้ที่เป็นประเด็นเรื่องการรักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ค่ะ
และเราต้องยอมว่าในรัฐธรรมนูญปี 40 และ 50 เนี่ย หลักเรื่องสิทธิเสรีภาพนั้นเป็นหลักใหญ่หลักหนึ่งในรัฐธรรมนูญนะ เขียนรับรองไว้ตลอดเลยจะเขียนในมาตรา 4 มาตรา 4 มาตรา 26 27 28 29 เนี่ยกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยรับรองสิทธิตัวนี้แล้วก็ไปแยกในเรื่องสิทธิผู้ต้องหาในคดีอาญาอะไรพวกนี้เราก็แยกอีกฉะนั้นวันนี้เองผมถึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมเรียกร้องให้คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ย
ค่ะ
ใช้สิทธิ์ตรงนี้เพื่อแสดงเจตจำนงว่าจะเป็นผู้รักษารัฐธรรมนูญและเจตจำนงของรัฐธรรมนูญไว้แต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยผมถือว่าท่านได้ปล่อยโอกาสและการพิสูจน์การรักษาสิทธิของประชาชนในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
ท่านต้องใช้สิทธิ์ครับ
ค่ะพระเจ้าอยากจะทราบฟังชัดๆให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์อาจารย์หมอวิเคราะห์ว่าการที่มีภาพหลุดพิมพ์ลายนิ้วมือของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาจะส่งผลอะไรทางการเมืองบ้างความตั้งใจหรือจุดประสงค์ที่อาจารย์หมอคาดการณ์ว่าเขาส่งออกมาทำไมภาพเนี่ยเพื่ออะไร
ผมจะบอกให้นะทุกวันนี้พรรคการเมืองเก่าแก่ผมอะ
ค่ะ
เวลาไปหาเสียงที่ภาคอีสานเนี่ย ทำไมถึงไม่ได้สสสักที
ทำไมคะ
พรรคการเมืองเก่าแก่ก็รู้ เขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาเอารูปเก่า
อืม
รูปเก่าที่พรรคการเมืองเก่าแก่ปล่อยหมาสุนัข มากัดชาวนาภาคอีสานที่ปีนรั้วทำเนียบคราวนั้นนะ แล้วเขาก็เขียนเลยว่าพรรคการเมืองเก่าแก่
อืม
ปล่อยหมากัดพวกเรา
อ
มันตั้งหืลายสิบปีแล้วไอ้แผ่นนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
ม ค่ะ discredit
ท่านพรรคการเมืองเก่าแก่ต้องนึกถึงกรรมเวรมีจริง เรื่องอะไรรู้ไหม
อืม
จำลองพาคนไปตายท่านใช้คำนี้แหละครับ ที่ล้มพรรคพลังธรรม แล้วอันนี้ครับมันย้อนมาถึงพรรคการเมืองเก่าแก่ เขาก็จะใช้จนทีนี้ครับไอ้รูปที่อดีตนายกพิมพ์มือเนี่ย
พิมพ์นิ้วมือเนี่ย
มันจะถูกแจกพร้อมกับรูปใบนี้
อืม
แปลว่าอะไร แปลว่า เฮ้ยไม่ใช่เทวดาที่ไหนหรอก
ค่ะ
ก็ถูกตำรวจพิมพ์มือเหมือนพวกเราแหละ
ก็คนเหมือนกัน
มันก็จะต่ำลงไปอีกครับ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่พรรคการเมืองเก่าแก่จึงไม่ยอม
อื
แล้วยอมไม่ได้ด้วย
ม อันนี้คือการวิเคราะห์ของอาจารย์หมอ
อันนี้ผมในฐานะที่อยู่ที่บุรีรัมย์
ค่ะอืม
แล้วก็ภาพนี้ตอนที่ ท่านชัยวัฒน์ไปสมัครสสในนามพรรคประชาธิปัตย์เราก็เจอไอ้แผ่นปลิวแผ่นนี้แหละ
ออกมา
แผ่นออกมาแล้ว
อืม
มันกระอักกระอ่วนมากเลยไม่รู้จะแก้ยังไงเลย
ค่ะ
เพราะ
ภาพมันยืนยันทุกอย่างแล้ว
ภาพนั้นมันยืนยันเลย มันยืนยันว่าชาวนามาขอความเป็นธรรมคือมาขอ ราคาข้าวเปลือกให้มันแพงขึ้นน่ะนะ
ค่ะ อืม ในสมัยนั้น
คุณให้ชาวนาปีนข้ามมาแล้วคุณปล่อยสุนัขมากัดเนี่ย
ค่ะ
มันเกินไปจริงๆมันเกินไปจริงๆชัดเจนแล้วก็
แล้วมันก็เป็นภาพที่ชัดเจนด้วย ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงดีมีภาพเป็นหลักฐาน
ไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วก็ เขาก็พรรคการเมืองทุกพรรคอะเวลาจะสู้กับพรรคการเมืองเก่าแก่ก็จะปล่อยรูปนี้ออกมา
ค่ะ
ทุกครั้งไปแต่ต่อไปจะมีรูป
รูปคู่แล้ว
นายกและรองนายกพิมพ์มือเป็นผู้ต้องหา
ปล่อยออกมาพร้อมๆกัน
พร้อมๆกัน
คือสังคมไทยยังต้องเรียนรู้นะครับ
ค่ะท่าน
ถ้าเรายอมรับว่าไอ้การพิมพ์มือเนี่ยมันเป็นเรื่องกระบวนการในการสอบสวน
ค่ะ
นะครับเป็นกระบวนการยุติธรรม
เป็นกระบวนการปกติ
และทั่วโลกเขาก็ทำถ้าถามว่าในสังคมที่อริยะแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนที่ติดคุกอ่ะ เพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนอ่ะ
ค่ะ
เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ คนพวกนี้ได้รางวัลแม็กไซไซและได้รางวัลแม็กไซไซและรางวัลโนเบิลทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไปเช็คประวัติได้เลย
ครับ
ถึงบอกว่าถ้าวันนี้สังคมไทยเราเนี่ยพัฒนาแล้วเข้าใจความรู้เรื่องพวกนี้ดีนะผมคิดว่า
อืม
ภาพการพิมพ์มือไม่ได้ของเสียแล้วครับแต่ถามว่าประชาธิปัตย์จะเดินเกมทางการเมืองตรงนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดกันเรื่อง